มีพี่ช่วยผมด้วย ตอนเชื้อระบาดซอมบี้ไอ้เหี้ยผมต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ พร้อมกับ อะไรก็ไม่รู้ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ผมไม่สามารถพูดได้มากนะ เพราะแค่หน้าผมไอ้เหี้ยเกิด อะไรภัยพิบัติซอมบี้บุกโลกนะ ใส่เสื้อกางเกงก่อน แล้วทำไมผมมันอยู่ที่นี่ได้วะเนี่ย แล้วที่นี่มันที่ไหน เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ใจเย็น อ้าว ใจเย็นโอ้ยกี่ตัวนั่นไอ้เหี้ยแล้วไปโลกเราเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มีหลุมภัยด้วย จิบหาทางตังแน่นอน ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งตามมา ใจเย็นอย่าเพิ่งเด็กคนสมองตู้ ตรงนี้มีอุกอะไรวะสิ่งก่อสร้างเขาเรียกว่าอะไรวะ มีรองรั้วด้วย เฮ้ย ขอลบก่อนโอเคปลอดภัย มีกล่องด้วย แต่ในกล่องไม่มีเชี่ยอะไรเลย ดีจริงๆยัง โอเค ไปแล้วจ้าไม่อยู่ เฮ้ยคนเฮ้ยเพื่อนขออยู่ด้วย เฮมี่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  อ้ายไอเชี่ยไม่ใช่ โอ้โหโดนตบไปทีหนึ่งดีไม่ติดเชื้อ ไอ้เชี่ยดีไม่ติดเชื้อ โอเคมีของเลย กล้องผมเอาไปแล้วกันนะ เย่เว่เว่เว่เชี่ยละมึงพวกมึงอะ พวกโง่ ตอนนี้เป็นไหนต่อโอเคมีทีวีด้วยโอเค ได้ยำได้เสื้อใหม่ ก็เหมือนเดิมอะ สีดำดีกว่านะ มีตัวนี้เป็นห้องปิดตายสินะ บายบายนะเพื่อนสามีโง่ชิบโอ้โหเยอะจังเหรอ จะแย่ง เฮ้ยสีพี่สีเขียว โอเค โอเคปลอดภัย โอ้เสียเยอะอีก มีปืนไหมให้กูใช้ปืนขอปืนหน่อย ไอ้ชิบโอ้ยชิโอ้เล็กกิ้งโอ้โอ้ my god เอ้ย ไอ้มีสองตัว ไอ้จะ เรามีตาทุกิแต่ยัง ตรงนี้มีตัว ขอ โอเคลอก ถ้าเราปิดประตูได้ก็เท่ากับเราลอกแล้ว มีไวอาก้าและโลกอย่างนี้ ขอกินไวอาก้าหน่อย วิ่งเวียนศีรษะทาถูทาถู ยามองน้ำตาถ้วยทอง2086มีขาย ทั่วประเทศ <coughs> วิ่งละเพื่อน บ๊ายบายละ โชคดีนะ โอ้ยมึนหัว โอ้ย โอ้ยจะอ้วก โอ้ยมึนหัวตายอยู่แล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยมึนหัว โอ้ย โอ้ยโลกเราเป็นอะไรเป็นไปอะไรไปหมดวะเนี่ยโอเคหายละ ไม่หนุกเลยอ่ะ โห หน้ากากใส่มาอุ้ยเยอะอยู่นะ เฮ้ยมีกล่องเปิดยังวะยังโอเคไม่มีของ เฮ้ย AK ว่ะใช่ปะไม่ใช่ลูกซองนี่ว่ะ ในที่สุดเรามีปืน พอเราชีวิตแล้ว ตอนนี้ครับ คือตรงนู้นมีบ้านเราไปฟาร์มยังวะ น่าจะฟาร์มแล้วโอเค ยิงแม่งเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ชิบหาย โอ้ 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 โอ้ชิคเอลกอเก อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ชิบหายกับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ย ไม่หนุกเลยครับไม่หนุกแล้วครับขอโทษครับไปแล้วจ้าไม่ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามากูยิงนะบอกกูยิงนะ อย่ายิงเพื่อนไปละ แถวนี้มีแต่หมู่บ้านเว้ย เฮ้ยตรงนี้มีฟาร์มหน้าฟาร์มอ่ะ ขอแล้วกันนะ ผมจะพยายามไม่ทุบเข้าของนะเพราะว่ามันทำลาย ประสิทธิภาพของอะไรม็อกนะ มีกล่องด้วยโอเค ไม่ได้ของเชี่ยอะไรเลย นี่แหละ ได้อยู่ มีกล่องด้วยผมกล่อง ไม่เอาไม่ขุดดีกว่าเสียเวลา การที่มึงขโมยโต๊ะคราฟแม่งก็ทำลายม็อกไล่ไฟเอ้ยไม่ต้องไปกลัวหรอก ข้าวมา แม่งเถื่อนจังวะแม่งซอมบี้เชี่ยได้มัน26อันก็ถือว่าใช้ชีวิตรอดตายไปได้ตั้งหลายวันเลยนะ ไม่เสียงกินอย่างอร่อย วิ่งเลยละกัน สวัสดีสวัสดีนะ ว้าย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหใจเย็น ไม่ติดเชื้อนะโอเคสวย เฮ้ยเพื่อน โอเค มาแน่จริงมา อ้ายชิบ หายปืน โอ้ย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 ชิบหายปืนล่างโทษที ปืนล่างไม่มีจริง โอเค คนชั่วหน่อย <laughs> ปืนล่างแม่งมีอยู่จริง <laughs> อยากได้ขวานมาตัดไม้ว่ะ เหี้ยซอมบี้เพียบเลย มีของด้วยมีน้ำขอน้ำเปล่า ไอ้ย ทำไม ทำไม ไอ้สัส โอ้ยติดเชื้อ ไม่น่าเลยตู โอ้ย โอ้ย ทำไงดีอะปากแผลลึกด้วย โอ้ย ได้จริงมาเพื่อนได้จริงมา ยิงให้เฮี้ยงเลยมา มาดิ โอ้ย มาดิ โอ้ย โอ้ย จริงมา จริงมา มาเยอะกว่านี้ มาเยอะกว่านี้ไหวมาเยอะกว่านี้ไง ปืนไม่ไรค่าตอนนี้ บ้าเอ้ยซอมบี้เพียบเลย โอ้ย กี่ตัววะนั่น ขอจุกละ เอ้ย เร็ว โอเค รอดอยู่ โอ้ย ของไม่มีเลย ขอวิ่งแล้วเพื่อน ไม่อยู่แล้วจ้า ดินแดนแห่งนี้ นรกที่นี่ กูไม่อยู่แล้วจ้า โอ้ย อื้อหือ กระดูกหักบอลเนี่ย เสียงอย่างก๊อบเลย โอ้ย อื้อหือ โอเค โอ้ย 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 เจ็บ โอ้ย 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 อื้อหือ